สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ มื้อเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้บ่าย 3:30แล้ว เราก็ต้องมาเตรียมมื้อเย็นกันนะคะ วันนี้เมนูคือแจ่วปลาร้าค่ะ เดี๋ยวมาให้ดูนะคะ ส่วนผสมมีอะไรบ้าง นี่นะคะ ส่วนผสมที่เนนเตรียมไว้แล้วนะ มีพริกแห้งนะคะ พริกสด หอม กระเทียม มะเขือเทศนะคะ ที่ขาดไม่ได้คือปลาร้า ปลาร้าต้องใช้ปลาร้าตัวเลยนะนี่ ต่อนๆเลยนะ มะขามเปียกนะคะ น้ำตาลปี๊บ นะไม่ต้องใช้น้ำปลาเลยนะ เพราะว่านินจะใช้ความเค็มจากน้ำปลาร้า ก็เลยจะไม่ใช้น้ำปลาเลยนะคะ มาเดี๋ยวเราก็จะมาขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องนำส่วนผสมไปเขาเรียกว่าอะไรอะไปคั่วในกระทะเหรอมาขั้นตอนแรกนะคะนำหอมนะคะใส่ลงไปในกระทะ กระเทียมนะคะ สัดส่วนนะตามปริมาณที่อยากทำเลยนะนินก็กะกะเอาพริกนะคะนินใช้ทั้งพริกสดนะคะ แล้วก็พริกแห้งนะคะมะเขือเทศนะคะ พริกนี่จะใช้พริกสีแดงอย่างเดียวนะคะ ไม่เอาสีเขียวเลย เพราะว่านินอยากให้สีออกมาแดงสดเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาพริกเขียวลงไปด้วยนี่ว่ามันจะทำให้สีมันแบบตุ่นๆ เพราะด้วยความที่พริกแดงกับพริกเขียวไปผสมกันนี่ก็เลยไม่ชอบเลยใช้พริกแดงอย่างเดียว เพื่อให้สีออกมาแดงฉานเลยนะสวยงามงั้นเราก็ต้องค่อยๆคนนะคะ เพราะว่าไม่นั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ข้อดีนะคะของการทำอาหารเองนะ เราจะได้ล้าง นี่ก็ล้างทุกอย่างนะคะ ปอกหอมปอกกระเทียมมากระทั่งพริกแห้งนะคะ เราก็ต้องล้างพอล้างเสร็จแล้วก็ไปเสด็จไว้ในเสด็จน้ำให้แห้งนะคะ ไว้ในตะกร้านะคะ เพราะว่าพริกแห้งเนี่ยเวลาตากถ้าใครได้ไปตลาดนะเขาตากกันริมถนนเลยนะ ทั้งอะไรอะไรก็เดินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอามาล้างให้สะอาดก่อนนะพริกกระเทียมกับหอมแดงก็เหมือนกันนะคะ บางทีถ้าเราแบบไปซื้อตามร้านนะบางทีเขาอาจจะแบบใช้หอมกระเทียมที่มีราก็ได้ ข้อดีของการทำอาหารเองนะคะ คือเราได้ความสดใหม่แล้วก็สะอาดแน่นอน เพราะฉะนั้นสาวๆนะคะ ที่กำลังหัดทำกับข้าวนะคะ ไม่ยากนะคะ ลองหัดทำดูนะ เดี๋ยวนี้นะคะ เปิดช่องต่างๆนะก็มีวิธีการทำกับข้าวมากมายค่ะเพราะฉะนั้นเสน่ห์ปลายจวักของผู้หญิงนะคะ ยังสำคัญอยู่นะคะวันนั้นบางทีถ้าพริกมันตัวพริกแห้งเขาแบบไหม้มากๆ เราก็ตักพริกแห้งออกก่อนก็ได้นะคะเขาจะได้ไม่ไหม้จนเกินไปพริกแห้งเขาจะดำไปกว่านี้ แต่ตัวกระเทียมมันอยากให้แบบ นิ่มกว่านี้ <coughs> เพราะว่า เห็นว่ามันหอมดีถ้ากระเทียมนิ่มกว่านี้ ต้องห้ามไปไหนนะคะต้องอยู่ในกระทะคนตลอดนินกลัวว่าถ้าพริกแห้งเขาไหม้เกินไปนะเดี๋ยวมันจะขม ถ้าไหนที่มันดูว่ามันแบบพริกแห้งมันดูไหม้แล้วนินจะ ตักออกนะคะเพราะว่าไม่อยากให้เขามีรสขมนะคะ ตอนนี้นินถือว่าได้แล้วมา เราก็จะแยกชามกันนะคะมะเขือเทศ มันจะมีความหอมๆเปรี้ยวๆของมะเขือเทศอยู่ด้วยนะ เรียบร้อย ปึ๊บ อุ้ย นี่นะคะเราก็คั่วทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตำนินจะตำพริกก่อนพริกตำยากกว่ามันจะละเอียดนะคะนี่นะคะพริกแห้งและพริกสด รวมกันเลยเพราะว่ามันให้ความเผ็ดต่างกันมาให้ความนัวต่างกันเพราะฉะนั้นนินใส่สองอย่างเลย นินใช้พริกแดงอย่างเดียวนะคะเพราะนินอยากให้แจ่วปลาร้าของนินออกมาแดงสวยงาม ได้ละ อันนี้นะคะ นี่จะตำกระเทียม หอมแดงนะคะ นี่นะคะมะเขือเทศมันจะกระเด็นนะคะเราก็ใช้บี้เอา นี่นะคะเห็นไหม เนี่ยที่นินบอกว่า นินใช้ทุกอย่างสีแดงหมดเพราะว่า นินอยากให้เขาออกมาแบบ แดงนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้พริกเขียวปนไปด้วยนินว่า มันสีมันจะตุ่นๆนี่ ขั้นตอนการปรุงนะคะ อย่างที่บอกนะคะสิ่งสำคัญเลยคือปลาร้า ปลาร้าอันนี้ถือว่าเป็นเจ้าเด็ดมาก ให้ดูความเป็นตัวเป็นตอน นี่นะคะเวลาเลือกปลาร้าต้องเลือกแบบปลากระดีตัวเล็กๆเอาที่เขาแบบใส่ข้าวข้นไอ้ข้าวไข่ข้าว คั่วใช่ไหมหอมๆอย่างนี้ หอมมาก หอมมากจริงๆ ที่เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ นินจะค่อยๆใส่ไป แต่นินจะใส่ตัวไปก่อนเพราะว่าบ้านนี้เขาชอบฉีกตัวเพราะฉะนั้น ตัวเต็มที่เลย ไหนอยากให้เห็น นี่ แล้วก็ตามด้วยนะคะน้ำตาล น้ำตาลก็จะค่อยๆใส่เพราะว่านินว่ามันต้องไม่ติดหวานนะคะ นะคะ มะขามเปียก มะขามเปียกแล้วก็ละลายน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ว่าวิธีการปรุงอาหารให้อร่อยนะคะ คือค่อยๆใส่ เสียเวลาหน่อยค่อยๆใส่ค่อยๆเติมค่อยๆชิมไปนะคะ เพราะว่าถ้าอาหารถ้าเราปรุงพลาดไปแล้วมันแก้ยาก เพราะนั้นนิสัยมันจะเป็น คนค่อยๆปรุงใส่ทีละนิดทีละนิดแล้วก็ชิมไปเรื่อย พอทำเสร็จนินก็อิ่มพอดีไม่ต้องกินข้าวแล้ว เพราะว่าชิมซะเยอะเลย เนี่ย มาแล้วมันมาแล้ว ขอใส่ผงนัวหน่อย จริงๆถ้านินกินเองอ่ะนินเป็นแบบสาว healthy จะไม่ใส่หรอกแต่ว่าเราทำให้คนอื่นทานนะคะก็ต้องใส่นี่ค่ะช้อนหนึ่ง ก็ต้องใส่เพราะว่า ทำตามรสชาติที่คนอื่นกินนะคะ นี่นะคะเรายังเหลือเราทำให้ตำกับปลาร้าตอน พอกินกับข้าวนะก็ฉีกนะข้าวร้อนๆนะ แตงกวาหน่อยนะ ผักกาดขาวหน่อยนะ เรียบร้อยแล้วค่ะแจ่วปลาร้าเราเติมปลาร้าขวดไปหน่อยหนึ่งเพราะว่า เขาจะปรุงมาแล้วหน่อยหนึ่งเพื่อความนัว เอาหน่อยหนึ่งก่อนเพื่อ เพราะเหมือนไอตัวปลาร้าสดอ่ะมันจะมีความแบบ นัวโด่งๆแต่ถ้าเวลานิใส่ปลาร้าขวดไปด้วยนี่ว่าปลาร้าขวดเขามีความแบบเหมือนเขาต้มมาแล้วเขาปรุงมาแล้วด้วย จบ เลิศ จบอร่อย โอ้ นี่ถ้าเกิดเอาข้าวใส่ลงไปในครกนะแล้วคลุกนะ มันจะเป็นอะไรที่อร่อยมาก เรียบร้อย หอม อร่อยน่ากินมาก เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเมนูแจ่วปลาร้าของเรา น่ารับประทานมาก นี่เราก็ จบเมนูเดี๋ยวเพียงเท่านี้แจ่วปลาร้าอันนี้นะ ขอบคุณนะคะที่อยู่ดูรับชมเจอกันคราวหน้านะคะเลิฟๆ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ